ได้
อะไร อันนี้เราอยู่กับน้องเอนะครับ
นี่ทำให้ดู เฮ้ย มึงไปจุดตัวมันทำไมอะ บาปนะเว้ย
นี่น้องเอกับน้องไก่ครับ
ไก่มียังบ่
เฮ้ย พูดดีๆ ท่านผู้ชมไม่ดู
โอเคครับ โอเค
นี่ต้องดูตรงไหนมีตัวอ่อน ดูนะ จุดไปเลยตรงไหนมีตัวอ่อนนี่ จุดให้มันสุก ไม่ต้องไปจุดนาน จุดแป๊บเดียว
กลัวมึงกระบาปอะ
จังมัน
มันกินดิ จุดแป๊บเดียวพอ ไม่ต้องไปจุด
หอมมากครับ เดี๋ยวไปดูตอนกินครับ เองครับ โว้ว
ลอง
ไหนมาชิมดิ โอ้โห น่าแซ่บมาก เดี๋ยวถ่ายกล้องนี่ อุ้ย เลือดครับ โคตรเท่ครับ
นั่นแหละวะ
มาถ่ายดิ ถ่ายอะไรนี่ นี่ครับ 1 นาทียัง แล้วกินตรงน้องไก่กินไปเมื่อกี้นี่ครับ
เอ้ย ไอ้ สุดจัด
ท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปกินหอยครับ เดี๋ยวพาดูหอยให้ดูครับ
เอาเปิดฝาครับ
เฮ้ย เดี๋ยวไปกินนะครับ กับน้ำจิ้มอร่อยๆ ครับ หลังบ้านครับ เดี๋ยวดูตอนกินนะครับ นี่ครับ หอยตัวใหญ่เลยครับ นี่น้ำจิ้ม เอ้า นี่เป็นกล้องอีกมุมนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกินเป็นตัวนี้ครับ เอาบุ ถ่ายนะ ถ่ายทางตรงเลย เดี๋ยวทางแบบเนี้ย ทางนอน ทางนอน เห็นปะ นี่ครับ อันนี้หอยนาบ่วะ
หอยโข่ง
มีตามัน
มี
เอาออกเลย
เอาออกดิ
แล้วนี่ล่ะ หอยน้อยๆ
อันนี้หอยจูบ บ่ต้อง
ก่อนจะกินเอาตาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเมา นี่ครับ จิ้มน้ำจิ้มสุดเด็ดครับ มาดูกันว่ามันจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับ
มา มา โฟกัสทางนี้ นี่ครับ ตอนใหญ่ครับ เอาตาออกแล้วครับ นี่ครับ
นะครับ แล้วเรามาชิมอันนี้นะครับ
ครับ
ครับ แซ่บนัวเลยครับ
มา พี่กล้อง